สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามเข้ามาว่าด้วย เอ ไอ ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะช่วยเขียนโค้ดหรือแม้กระทั่งบางทีเราไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเลยเขียนไปว่าต้องการอะไรแล้วมันเขียนโค้ดให้เราได้เนี่ยมันจะทำให้พวกหุ้นกลุ่มที่ทำซอฟต์แวร์เจ๊งหรือว่ามันหมดอนาคตไปเลยไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าความกังวลเรื่องนี้ก็ทำให้หุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์เนี่ยร่วงเยอะเหมือนกันอย่างเช่นพวก เอส เอ พี แซป อย่างเงี้ยก็ร่วง Salesforce Fortinet Intuit เอส พี เอส Commerce Paycom พวกนี้ก็ร่วงกันหมด ทีนี้ไอการที่คนกังวลเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็มีมูลนะเพราะการที่มี เอ ไอ coding มี Vibe coding เข้ามาเนี่ยมันทำให้ต้นทุนในการสร้างโปรแกรมมันน้อยลงจริงๆข้อจำกัดในเรื่องของพวกว่าคุณต้องรู้ภาษา C plus plus Node.js JavaScript Python อะไรพวกนี้ ก็น้อยลงไปพวก technical barrier ต่างๆเนี่ยมันน้อยลงแหละอันนี้เห็นด้วยคนแค่พิมพ์สิ่งที่ต้องการรู้แค่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้แค่ต้องระบุให้ชัดเจนเท่านั้นเองว่าต้องการอะไรอันนี้ก็ทำให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยง่ายขึ้นจริง และผมก็คิดว่ามันก็จะถูกใช้เยอะขึ้นนะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นทำให้บริษัทซอฟต์แวร์เนี่ยเจ๊งผมคิดว่า คนอย่างพวกเราเนี่ยที่ถ้าเวลาที่เราทำงานออฟฟิศเนี่ยเราจะมีการสร้างโปรแกรมเพื่อ automate ทำให้งานตัวเองง่ายขึ้นอันนี้ผมคิดว่ามาแน่ แต่ผมไม่คิดว่าพวกฟังก์ชันสำคัญสำคัญต่างๆเช่นพวก accounting พวกอะไรพวกนี้จะถูก replace ได้ด้วยการที่ทำ vibe coding กันขึ้นมาเอง ด้วยเหตุผลหลักๆคืออย่างนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเขียนซอฟต์แวร์ ปัญหาหลักๆของการเขียนซอฟต์แวร์พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคนะความยากมันไม่ได้อยู่ที่ตรงภาษาโปรแกรมเขียนไม่ถูกอะไรอย่างนี้มันไม่ได้ยากที่ตรงนั้นเพราะถ้าปัญหามันแค่นั้นจริงๆเนี่ยบริษัทก็สามารถที่จะจ้าง developer มาแล้วก็ให้ developer เขียนก็ได้ถูกป่ะแต่ความยากจริงๆของเรื่องเนี่ยมันคือพวก business logic ต่างๆต่างหาก business logic ในที่นี้หมายความว่า ถ้าเราจะเขียนโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราต้องเข้าใจกระบวนการทำงานเรื่องนั้นๆอย่างละเอียดเราถึงจะเขียนโปรแกรมได้ดีและผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้คือ จุดที่มันเป็นปัญหาจริงๆที่มันใช้เวลาและมันยากผมยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่ผมทำงานที่บริษัทจัดการกองทุนล่าสุดเนี่ย ที่บริษัทเนี่ย ต้องการที่จะทำ core system ของตัวเอง core system ในที่นี้ก็คือว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่อาจจะเก็บข้อมูลว่าลูกค้าเนี่ยถืออะไรอยู่สถานะเป็นยังไงแล้วก็ movement ในแต่ละวันเนี่ยให้ให้สำหรับออก report แล้วก็รู้ว่าใครถืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะจริงๆมันแค่นั้นเองนะฟังคอนเซ็ปต์มันก็ไม่น่าจะยากอะไรถูกป่ะแต่คุณเชื่อไหมว่าไอ้โปรแกรมแบบเนี้ย develop หลายปีมาก เพราะว่ามันมีความซับซ้อน ในเชิงการทำงานที่เราต้องเอาเรื่องราวความซับซ้อนจุกจิกเหล่านี้ขึ้นไปอยู่บนโปรแกรมผมยกตัวอย่างนะครับ คุณนึกภาพว่าสมมุติว่าพอร์ตลูกค้ารายหนึ่งเนี่ย เราแค่ต้องการจะเก็บ record ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพอร์ตเขาใช่ไหมสมมุติว่าเขามีเงินตอนแรกเขามีเงินร้อยบาท แล้วเขาเอาเงินอันเนี้ยซื้อหุ้นสักอันหนึ่งไปปุ๊บซื้อหุ้นเนี่ยระบบก็จะต้องทำการ ตัดเงินออกใช่ป่ะปุ๊บเงินก็หายไปร้อยหนึ่ง แล้วเงินอันนั้นเนี่ยก็ต้องไปถูกแทนที่ด้วยทรัพย์สินที่เป็นหุ้นที่เข้ามาแทนใช่ไหมทีนี้โดยหลักการเนี่ยก็คือว่าทีมจัดการลงทุนของพวกผมเวลาที่สั่งซื้อหุ้นเนี่ยเราก็จะสั่งซื้อไปทางโบรกเกอร์สั่งซื้อเนี่ยก็คือสั่งซื้อเป็นราคาเป็นจำนวนหุ้นราคาอาจจะเป็น market price นะหรือว่าสั่งซื้อเป็นจำนวนหุ้นแล้วก็บอกว่าราคาเป็นแบบ limit price อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าเมื่อเราสั่งไปแล้วเราได้ confirm กลับมาเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือ จำนวนหุ้นแล้วก็ ราคาใช่ไหมครับทีนี้ระบบเนี่ยคนที่เขาทำคอมเนี่ยเขาก็ออกแบบไว้ว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวเวลาที่เอาข้อมูลเข้าระบบหรือกรอกข้อมูลเข้าไปในระบบเนี่ยเราจะใช้ตัว unit จำนวน unit และ ราคาหุ้นเป็นหลักแล้วสองอันเนี้ยมันก็จะใส่สูตรผูกสูตรไว้ว่าถ้าเราใส่เข้าไปในระบบปุ๊บเนี่ยมันก็จะคูณกันออกมาเป็นมูลค่าใช่ไหมครับมันก็จะเป็นหุ้นอะไรสักอย่างนึงใส่จำนวนและราคาเข้าไปก็จะออกมาเป็น มูลค่าปุ๊บ แค่นี้ใช่ไหมฟังดูง่ายนะไม่มีอะไรนะ ระบบมันก็ออกแบบถูกออกแบบแบบนั้นแล้วก็ใช้งานไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าความซับซ้อนในในธุรกิจคืออ้าวพอมันมาเป็นกองทุนรวมล่ะปรากฏว่ากองทุนรวมในไทยไม่เหมือนกันคุณนึกภาพว่าเวลาคุณซื้อกองทุนรวมเนี่ย คุณไม่ได้ซื้อเป็นจำนวนหน่วย คุณซื้อเป็นจำนวนเงินใช่ปะเช่นเดียวกันที่ทำงานก็เหมือนกันเวลาที่เราสั่งซื้อกองทุนรวมปรากฏว่าอ้าวเราสั่งซื้อเป็นจำนวนเงินแฮะ ร้อยหนึ่งเราสั่งไปแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กี่หน่วย ที่ราคาเท่าไหร่ เราจะรู้อีกทีต้องกี่วันผ่านไปครับ ประมาณ สองถึงห้า แล้วแต่ว่ามันเป็นกองทุนรวมที่อยู่ในประเทศไทยหรือเป็นกองทุนรวมที่ฟีดไปต่างประเทศถูกป่ะก็ต้องรออีก ปัญหาคือแล้วเราจะบันทึกอย่างนี้ไงอ่ะสมมติว่าคุณคุณนึกภาพคุณจะบันทึกในระบบอ่ะลูกค้าเนี่ยเงินหายไปแล้ว ตัดเงินของไว้เขาไปแล้วร้อยหนึ่งแล้วเราจะบันทึก กองทุนรวมนี้เข้าไปยังไงสมมติว่าผมเอาชื่อกองทุนรวมอ่ะ แล้วก็เอามูลค่าว่าเออผมซื้อไปร้อยบาทแปะเข้าไปอย่างนี้ได้ไหมก็ไม่ได้อีกเพราะระบบออกแบบไว้ว่าอะไรครับต้องมี อยู่จำนวน unit กับราคาซึ่ง ไม่มีทางมีเลยป่ะเพราะว่ากว่าจะรู้ก็ต้องอีกสองวันนะไม่ใช่ว่ารอสิ้นวันจะได้นะต้องรออีก สองสาม วันนะ แล้วระหว่างนี้มูลค่าบนพอร์ตลูกค้านี่เงินหายไปแล้วแล้วถ้าเกิดใส่ asset เข้าไปไม่ได้ก็ กลายเป็นว่าอยู่ๆเงินเขาก็หายไปก็ไม่ถูกอีกถูกป่ะเนี่ยซับซ้อนไหมจริงๆมันก็ดูแบบจุกจิกนะ แต่ความจุกจิกแบบนี้ครับที่มันทำให้การเขียนโปรแกรมจริงๆมันยุ่งยากมากบัญชีอย่างเงี้ยโปรแกรมบัญชีเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนบันทึกก็เอาแค่คุณก็แค่บันทึกหมวดเดบิตเครดิตโอ้โหแต่เอาเข้าจริงนะ ซับซ้อนมากนะครับมันบันทึกไปมันต้องไป match กับภาษีภาษีเรื่องถ้าเป็นเรื่องนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้เจ็ดเป็น แวต เป็นอะไร คือมันวุ่นวายอ่ะแล้วดังนั้นอ่ะผมก็เลยไม่คิดว่าบริษัทเนี่ยเขาจะลงทุนทำสิ่งนี้เพราะมันใช้เวลาถ้าเกิดว่าเขาจะทำจริงถามว่าทำได้ไหมโดย Vibe Coding ผมเชื่อว่าได้ แต่คุณก็ต้องมานั่งบอกมันอย่างละเอียดไง แล้วคุณก็ต้องคอยแบบ ทำให้มันครอบคลุมอ่ะไอเนี่ยคือสิ่งที่ยาก เมื่อเปรียบเทียบกันกับบริษัทซอฟต์แวร์ที่คุ้นเคยอยู่แล้ว สมมติว่าเขาทำเรื่องภาษีอยู่แล้วนะครับเขาทำเรื่องบัญชีอยู่แล้ว โปรแกรมพวกนี้ทำเรื่องการเนี่ย Salesforce ติดต่อลูกค้า ซี อาร์ เอ็ม Customer Relationship Management ไอ้พวกส่งเอกสารไปไปมามาของบริษัทยาของ Compliance ของ Legal เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรเขา flow ของเขาเขามีอยู่แล้วเขาเขาเข้าใจของมันอยู่แล้วเนี่ย มันออกมาปุ๊บ คุณซื้อไปเขาอาจจะมาปรับใช้กับบริษัทคุณ คุณใช้ฟีเจอร์ครบบ้างไม่ครบบ้าง แต่อย่างน้อยๆเนี่ยในภาพรวมคือมันทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์ตั้งแต่แรกเนี่ยมันง่ายกว่ากันเยอะมาก ยิ่งถ้ามันเป็นซอฟต์แวร์ประเภทที่ใช้นอกองค์กรด้วยเนี่ยหรือ communicate ออกไปนอกองค์กรด้วยเนี่ย ยิ่งมีโอกาสที่จะถูกทดแทนได้น้อยลง อย่างบริษัท เอส พี เอส Commerce เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เอส พี เอส Commerce เนี่ยทำสิ่งที่เราเรียกว่า อี ดี ไอ หรือว่า Electronic Data Interchange นะครับ ก็คือเขาอะเซิร์ฟลูกค้ากลุ่มที่เป็นพวก retailer นะครับ retailer ก็คือเวลาค้าปลีก เวลาที่จะสั่งออเดอร์กับ supplier เนี่ย เขาอะจับพวก supplier ค้าปลีกขนส่งอะไรพวกนี้มาอยู่บน อี ดี ไอ อันเดียวกัน ก็คือ interchange ข้อมูลชุดเดียวกัน คือเขาออกแบบซอฟต์แวร์ออกแบบวิธีการ communicate ว่าโอเคจะสั่งของส่งข้อมูลแบบนี้ คนเนี่ยก็ได้รับข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ แล้วเวลาที่ผู้ผลิตกำลัง ship ของก็ส่งข้อมูลแบบเดียวกัน เป็น format เดียวกันนะ อยู่ในระบบแบบเดียวกันเนี่ยให้กับปาร์ตี้ที่เป็น warehouse ที่เป็นขนส่งที่เป็นอะไรจะได้รู้ว่าส่งถูกส่งไปไหน ส่งเสร็จไอ้คนรับก็จะได้ไม่ต้องมานั่งแกะกล่องก็จะได้รู้ทันทีว่าอ๋อไอ้นี่คืออะไรนะ เนี่ยพวกอย่างเงี้ย เอส พี เอส Commerce เนี่ยทำซอฟต์แวร์เหล่านี้ แล้วซอฟต์แวร์นี้ facilitate การ communicate หลายปาร์ตี้เห็นไหมคือคือทั้งผู้ผลิตที่เป็นคนละบริษัทกับจะจำหน่ายกับขนส่งอะไรพวกนี้คนละบริษัทหมด บริษัทที่อยู่ตรงกลางที่ทำซอฟต์แวร์ในการ communicate เรื่องแบบนี้ ยากมากๆที่อยู่ๆ retailer เจ้าหนึ่ง Walmart บอกว่าเฮ้ยทำของตัวเองเลยดีกว่า ถ้าสมมติว่าเขาเขา vibe code ของตัวเองขึ้นมานะ พอทำขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ต้องไป convince ให้ให้ผู้ผลิตให้คนอื่นเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์เดียวกันมันถึงจะมีประโยชน์ถูกไหมเพราะทำของตัวเองอย่างเดียวก็ไม่ได้เนี่ยไอ้พวกที่เกี่ยวข้องกับปาร์ตี้เยอะๆแบบนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะถูก replace นะครับดังนั้นการที่หุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์ร่วงกันเยอะๆเนี่ยถ้าในมุมมองผมนะ ผมว่าแบบนี้น่าจะเป็นโอกาส มากกว่าจะเป็นปัญหาครับ เนื้อหาวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ ยังไงผมจะหาเวลาเข้าไปตอบครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาของเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วย และสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นศึกษาเรื่องการลงทุนกำลังคิดว่าจะลงทุนในหุ้นด้วยตัวเองอย่างจริงจังเนี่ย ปัจจุบันเรามีหลักสูตรที่สอนวิธีการลงทุนที่ผมใช้อยู่ เนื้อหาก็จะโฟกัสไปเรื่องของการเลือกหุ้นรายตัว ซึ่งสามารถใช้ได้กับทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศ จะบอกว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนกับเราไปเนี่ยให้ feedback ดีมากนะครับ หลายคนบอกว่าเนื้อหาอธิบายเข้าใจง่าย และสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริง แต่ผมว่าคนอื่นจะว่ายังไงก็เรื่องนึง คุณไปทดลองเรียนฟรีด้วยตัวเองดูเลยดีกว่า มันอาจจะช่วยย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ทำให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ดับเบิลยู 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 ดอท อดิศรซี ดอท คอม ครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ